เจ็ดข้อทำไมคนยุคนี้ไม่มีแฟน ข้อแรกเขาบอกว่าเราเลือกเยอะขึ้น เพราะว่าโลกมันเปิดกว้างขึ้น แอปหาคู่ทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้น มากมายจนไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี การเลือกแฟนมัน เกือบเกือบจะเป็นเหมือนการช้อปปิ้ง มีการเปรียบเทียบ มีการ ชั่งน้ำหนักดู แล้วพอทุกคนมีโอกาสที่จะดูดีที่สุดในภาพโปรไฟล์ ทั้งในแอปหาคู่หรือในโซเชียลของเรา เราก็เลยรอคนที่ใช่ที่สุด จนลืมว่าความสัมพันธ์จริงๆ มันต้องอาศัยเวลาไม่ใช่แค่การปัดซ้ายปัดขวา ข้อที่สองก็บอกว่าเรากลัวความเจ็บปวดจากความรักมากกว่าการกลัวเหงา คนยุคนี้ผ่านความสัมพันธ์ซับซ้อนมาเยอะเนาะ ทั้งความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือการคุยคุยอยู่แล้วก็หายไปเฉยๆเลย หรือความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ การเลือกอยู่คนเดียวมันก็เลยเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่า ข้อที่สามเขาบอกว่า ในชีวิตเราเรามี เรื่องราวให้โฟกัสมากเกินไป ในชีวิตแต่ละวันบางคนก็ยุ่งอยู่กับการดูแลสุขภาพดูแล ตัวเองพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการรักษาสุขภาพจิต จนไม่มีพื้นที่ให้ใครเข้ามา แล้วทุกครั้งที่ใช้ไปกับการเอาตัวรอดพวกนี้ชีวิตเราก็จะเหมือนการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา ความรักก็เลยกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย ข้อที่สี่คือเรากำลังอยู่ในยุคของการรักตัวเองก่อน ในสังคมเรา กำลังสอนให้เราโฟกัสกับการ self-love หรือการรักตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็ใช้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เราได้ง่ายๆ จนลืมไปว่าบางครั้งการรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องการใคร ข้อที่ห้า ความสัมพันธ์ในยุคนี้มันคือการสื่อสารกันผ่านหน้าจอ การอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ การหายไปเฉยๆ หรือการคุยหลายคนในเวลาเดียวกันทั้งหมดมันกลายเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องปกติ ซึ่งทำให้หลายๆคน ที่เชื่อในความสัมพันธ์ชัดเจน รู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ผิดยุค ก็เลยเลือกที่จะไม่มีแฟนมากเอ้ยไม่มีแฟนดีกว่า ข้อที่หกเราเปรียบเทียบมากเกินไป พอเรามี ตัวเลือกมาก หรือเราเห็นคู่รักในโซเชียลทุกวันทำให้เราเผลอเทียบไปว่าทำไมเรายังไม่มีแบบนั้นบ้าง ไม่มีแบบนี้บ้าง แต่ในความเป็นจริง ภาพในฟีดที่เราเห็นมันไม่ใช่ชีวิตจริง และยิ่งเปรียบเทียบเราก็ยิ่งปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองที่จะสามารถเปิดรับให้ใครเข้ามา ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ผมชอบมากๆเหมือนกัน เขาบอกว่าจริงๆแล้วในทุกวันนี้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น พอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราเลยยอมใครยากขึ้น ในคนยุคนี้เราเรียนรู้เรื่องอารมณ์เรื่องการสื่อสารเรื่องการรักษาขอบเขตมากขึ้น แต่ว่าบางครั้งการรู้จักตัวเองมากเกินไปก็ทำให้เราตั้งมาตรฐานตัวเองสูงจนไม่มีใคร ที่จะสามารถขึ้นมามาตรฐานนั้นของเราได้ เพราะเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่เราเลยกล้าปฏิเสธตั้งแต่ต้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ